มาดูโช้คฝาท้ายไฟฟ้า Neta นะครับลองเปิด เดี๋ยวจะปิดนะฮะสังเกตตอนปิดนะฮะมันจะไม่กระแทกนะครับเพราะมีตัวดูดไฟฟ้าให้นะครับเอาปิด สังเกตนะฮะมันจะดูดไฟฟ้านะฮะ ดูดครับ เดี๋ยวดู kick sensor นะฮะเอาเตะ ดูเซ็นเซอร์การกระแทกนะครับ มืออังไว้มืออังไว้ นี่นะฮะ ฮะไปปิดที่ด้านหน้าปิดด้านหน้ามีปุ่มปิดด้านหน้านะครับ จะปิดไม่กระแทกนะครับแล้วก็ลงสบายๆเอาเปิดจากด้านหน้าได้เลยครับเปิดดูครับ โช้คเป็นพลาสติกนะครับตัวนี้รับประกัน18 เดือนครับ นุ่มนวลครับ ตัวนี้เป็น ตัวดูดไฟฟ้านะฮะ มีปุ่มหน้าปุ่มหลังตัวดูดไฟฟ้าแล้วก็ kick sensor ให้ครบนะครับ ขอบคุณครับ อันนี้เปิดด้วยกุญแจรีโมทนะฮะ กดค้างครับ กดค้างครับ ประตูมันจะดูดนะฮะไม่ปิดดังปั้งนะครับ